สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะต่ายขอหยิบยกประเด็นของทาง IBK Altos ที่หลังๆนี้เนี่ยแฟนวอลเลย์บอลของทีม IBK Altos เนี่ยออกมาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอะไรที่เป็นปัญหาของทีม IBK ในขณะนี้เพราะว่าในช่วงเลกที่สามนะคะ ฟอร์มของ IBK เนี่ยดูเหมือนว่าจะดีขึ้นแล้วอะไรหลายๆอย่างก็ดูลงตัวมากขึ้น แต่พอมาสู่เลกที่สี่นี้ฟอร์มการเล่นของ IBK Altos ดูเปลี่ยนไปนะคะ แฟนๆก็เลยมีความคิดความเห็นกันมากมายค่ะ วันนี้แต่ก็เลยรวบรวมเอาประเด็นต่างๆที่แฟนวอลเลย์บอลของทาง IBK Altos ได้พูดถึงมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันค่ะ โดยที่ประเด็นแรกเนี่ยเขาเขียนไว้นะคะว่า passion ในการอยากจะเอาชนะของทาง IBK Altos นั้นน้อยมากๆนะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็มาพูดว่าเรื่องของความกระตือรือร้นเนี่ยน้อยเกินไป หลายๆคนก็แสดงความคิดความเห็นว่าสภาพจิตใจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ ซึ่งตรงคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยก็มีคนมาตอบเยอะเลยนะคะ เขาบอกว่าในทีมเนี่ยอาจจะขาดผู้นำที่คอยกระตุ้นนักกีฬา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสภาพจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่แพ้เรื่องของร่างกายแล้วก็ทักษะต่างๆเลย ต้องพยายามกระตุ้นให้กำลังใจ และต้องปลุกระดมความอยากที่จะเอาชนะให้มากกว่านี้ เหมือนกับว่าผู้เล่นในทีม IBK Altos นั้นจะกระหายความชนะน้อยเกินไปนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะ แฟนวอลเลย์บอลของทาง IBK Altos ก็มีการพูดถึงว่าพักหลังๆมาเนี้ยรู้สึกว่าเฮดโค้ชของทีม IBK Altos พ่อใหญ่คิมโฮชุนเนี่ยแปลกๆไปนะ ปกติแล้วเนี่ยแกจะเป็นคนตรงๆค่ะ พูดตรงๆชัดเจน เวลาดุใครแกก็จะดุแบบตรงๆ ไม่พอใจนักกีฬาคนไหนแกก็จะติก็จะเตือนแล้วก็ดุแบบตรงๆไปเลย หรือถ้าแกชื่นชอบคนไหนแกก็จะชมออกสื่อเลยค่ะ เป็นแนวเป็นสไตล์ของชาวเกาหลีโบราณเลย แต่นี่สองนัดหลังสุดไม่ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของลูกทีมเลย แฟนวอลเลย์บอลของทีม IBK Altos เขาก็เลยบอกว่ามันดูแปลกๆนะ จะถามว่านักข่าวเนี่ยไม่ได้ไปสัมภาษณ์หรอ ก็ไม่น่าจะใช่ นักข่าวเขาต้องไปสัมภาษณ์โค้ชหลังจากจบเกมเป็นปกติอยู่แล้ว แต่โค้ชเองหรือเปล่าที่ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าว แฟนๆวอลเลย์บอลของทีม IBK Altos เขาก็เลยมองว่าจุดนี้ก็ดูแปลกๆไปเหมือนกัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่านั่นเองนะคะ ลำดับต่อมาลำดับที่สามนะคะ ซึ่งแฟนๆเนี่ยพูดถึงนะว่าผู้เล่นของทาง IBK Altos เนี่ยทำพลาดค่อนข้างบ่อยค่ะ ถ้าจะพูดถึงผู้เล่นจากประเทศไทยอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราด เธอมีสไตล์การเซตที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ใช้จินตนาการในการเซตรวมไปถึงทักษะการเซตการจ่ายบอลหลอกของเธอนั้นทำได้ดีมาก แต่พอเธอเซตสวยๆให้เพื่อนร่วมทีม ปรากฏว่าเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละที่เป็นฝ่ายทำพลาด หลายคนก็เลยมองว่าเกมรุกของทาง IBK Altos พัฒนาได้เท่านี้ ไม่มีความคม ไม่ว่าจะเป็นพโยซึงจู ฮวางมินคยองหรือยุกโซยอง อาจจะมีแค่เรื่องของการตีแรงจากยุกโซยอง แต่เรื่องของความคมก็ยังไว้ใจ IBK Altos ไม่ได้นั่นเองค่ะสำหรับตัวตีชาวต่างชาติอย่างอับเรคอมบี้ เธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะว่าในเรื่องของการตบบอลแรงๆ ตีบอลแรงๆนั้นน่ะ เธออาจจะทำได้ไม่ดีนัก แต่ถ้าเป็นเรื่องของความว่องไว เธอมั่นใจว่าเธอทำได้ดี เพราะฉะนั้นถ้ามองไปแล้วในทาง ในทีม IBK Altos นะคะ ถ้าจะเน้นว่าใครเนี่ยเป็นคนตีหนักที่สุดก็น่าจะเป็นยุคโซยอง อันนี้ตามความเห็นของต่ายนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ตีได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอัเบอร์คอมบี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะ แฟนวอลเลย์บอลของทาง IBK Altos เนี่ยเขาก็มองว่าผู้เล่นในการทำเกมรุกเนี่ยคือมีเพียวซึงจู ฮวางมินคยอง แล้วก็ยุคโซยอง รวมไปถึงตัว เอ็ม บี อย่างชเวจองมินเนี่ยยังตีลูกไม่แรงพอนะคะ ยังมีความเบาอยู่นั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะที่หลายๆคนมองว่าเป็นปัญหาของทีม IBK Altos นั่นก็คือเรื่องของตัว เอ็ม บี ค่ะ แม้ว่าเธอจะมีสถิติในการบล็อกที่สูงมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่เวลาที่เธอจะตบ เวลาที่เธอจะผลักบอลลงไปมันอาจจะยังไม่คมพอ มันอาจจะยังไม่หนักแน่นพอนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นจุดที่ทาง IBK Altos จะต้องแก้ไขนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ เขาก็มีการพูดถึงว่าทีม IBK Altos เนี่ยเริ่มเกมมาเนี่ยดีตลอดเลยนะ แต่ว่ามักจะแผ่วปลายค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายหรือเปล่า เพราะว่าเคยฟังไลฟ์สดนะของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยก็เคยออกมาบอกแล้วว่านักกีฬาเนี่ยเริ่มจะมีอาการบาดเจ็บกันแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ดูน่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่เลขที่สี่แล้วจนใกล้จะจบเลขสี่แล้วกำลังจะดำเนินเข้าสู่เลขที่ห้าแล้ว สภาพร่างกายต้องฟิตต้องโอเคมากๆถึงจะทำการต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ หลายๆคนก็เป็นห่วงนะว่าเวลาที่ถึงช่วงวิกฤตที่จะต้องทำแต้มสำคัญสำคัญเสียวทุกทีเลย IBK Altos เนี่ยค่อนข้างที่จะพลาดบ่อยนั่นเองนะคะ เขาก็เลยมองว่าเริ่มต้นดีแต่ว่ามาแผ่วปลายค่ะ ลำดับต่อมาค่ะที่เป็นปัญหาเรื้อรังนะเป็นปัญหาตั้งแต่แรกเริ่มต้นฤดูกาลมาเลยนั่นก็คือเรื่องของการรับบอลแรกค่ะทีม IBK Altos นะคะยังมีปัญหาของการรับบอลแรกอยู่บางทีเนี่ยลูกเสิร์ฟนะที่คู่ต่อสู้เสิร์ฟมาเขาไม่ได้เสิร์ฟมาที่ตัวลิเบโรนะเขาก็จะเสิร์ฟไปที่ผู้เล่นคนอื่นๆแล้วปรากฏว่าพโยซึงจูก็ยังรับบอลแรกได้ไม่ดียุคโซยองก็ยังรับบอลแรกได้ไม่ดีแม้แต่ตัวลิเบโรเองก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะบางคนเขาก็ใช้คำพูดแบบนี้เลยนะว่าการรับบอลแรกของ IBK นั้นผีเข้าผีออกมากวันไหนรับบอลแรกดีก็จะเล่นได้ดีมากๆวันไหนรับบอลแรกไม่ดีก็คือจบเฮกันเลยทีเดียวนะคะจนแฟนบางคนเนี่ยแปลกใจเลยค่ะว่าลิเบโรตัวหลักชินยอนคยองของทาง IBK Altos เนี่ยนะคะทำไมถึงได้ติดเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ทั้งๆที่ฟอร์มการรับบอลของชินยอนคยองนั้นก็ไม่ได้ work สักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็ประเด็นต่อมาค่ะที่มีแฟนวอลเลย์บอลพูดถึงกันเยอะมากๆนั่นก็คือเรื่องของการคุมทีมของโค้ชคิมโฮชุนค่ะ หลายๆคนนะเขามองว่าโค้ชควรจะมีการปรับให้ผู้ที่ทำหน้าที่ในการรุกหรือว่าในการทำแต้มเนี่ยตีให้มันหนักแน่นกว่านี้เด็ดขาดกว่านี้นะคะซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้รวมไปถึงชาวไทยเองเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าโค้ชได้มาเน้นเรื่องนี้หรือเปล่าเน้นแต่เรื่องการเซตเน้นแต่เรื่องอื่นๆหรือเปล่าได้มาดูเรื่องการตบของลูกทีมไหมได้มาดูเรื่องการรับบอลของลูกทีมไหมนะคะซึ่งหลายๆคนก็บ่นมาแบบนี้นะตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าเป็นประเด็นเรื่องของการคุมทีมของโค้ชคิมโฮชุนนั่นเองค่ะที่อาจจะทำให้ทาง IBK Altos นั้นยังไม่พัฒนาสักทีและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีโดยเฉพาะแฟนชาวแฟนของทาง IBK Altos นะคะต่ายก็ได้รวบรวมแยกย่อยออกมาเป็นแต่ละประเด็นเพราะว่าแต่ละคนพิมพ์บ่นมาหลายอย่างต่างๆนานามากมายเลยนะคะแต่ละคนก็ความคิดความเห็นไม่เหมือนกันแต่ก็เอามารวบรวมแล้วก็แยกเป็นประเด็นให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ฟังกันนะหากเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะเสริมอยากจะแนะนำว่าอะไรที่เป็นปัญหาของทีม IBK Altos ในขณะนี้ทำไมเข้าสู่เลขที่สี่แล้วยังการเล่นเนี่ยยังดูรวนๆยังดูไม่เสถียรยังดูผีเข้าผีออกประมาณนั้นนะคะเป็นเพราะอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ